ปูที่มันตายคือมันเครียด พอเครียดแล้วมันจะสลัดกล้ามสลัดขาออก
อืม อืม
อันนี้คือปัญหาใหญ่ๆนะ ใหญ่นะเช่นแสงสว่างแสงจ้าอย่างเงี้ย
อืมอืม อืม
เพราะปูมันหากินกลางคืนกลางวันมันจะซุกตามซ่อนตามรูตามอะไรใช่ป่ะอันนี้คือเข้าใจธรรมชาติเขาก่อน
อืม อืมอืม
เพราะนั้นที่เราจัดที่เราวางเงี้ยมันต้องหาที่สู่ที่อยู่ให้เขาอยู่ที่ซุกเขาอยู่
อืมอย่างนี้ถูกไหมทำอย่างนี้ถูกไหมได้ไหม
เพราะนั้น ฮะ อยู่ได้ ถ้าพลางๆอย่างเงี้ย เราใช้ใบมะพร้าวคลุมไปทีไงแต่ทีนี้ตัวผิวบ่อเนี่ยถึงบอกว่าผิวบ่อเนี่ย ส่วนใหญ่ที่ใช้อย่างเช่นสีฟ้ามันก็จะทึมๆนะสีฟ้าถ้าสีดำมันก็จะมืดไปเลยนะมองไม่เห็นอย่างเงี้ยลองดูแต่ถ้าสีเงาๆที่มันสะท้อนอย่างเงี้ยดูว่ามันมีผลหรือเปล่าอันนี้ยังไม่รู้ไม่แน่ใจ
อ๋อ ใช่ใช่ ปกติใช้สีอะไรสีดำ
ก็สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
สีน้ำเงิน
กันสีน้ำเงินเข้าไปสีน้ำเงินเราก็จะเห็นลูกเห็นอะไร
อืม
แล้วก็สีดำ ที่เขาจะใช้กันอยู่ที่ปกติใช่ไหมแต่สีดำเนี่ยมันจะมองไม่ค่อยเห็นตัวไม่ค่อยเห็นอะไรไงแ
อืมอืม
เพราะว่าปูมันสีเดียวกันไง
ต่โดยรวมอ่ะ แต่องค์ประกอบโดยรวมมันจะทำให้มันทึมๆมันจะไม่สว่างไม่จ้ามาก
อืม อืม อย่างเงี้ยถือว่าจ้าเลยไม่ได้ต้องคงจะแสดง
ฮะ ก็อย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับสว่างมันจ้าเนี่ยก็สะท้อนขึ้นมาเนี่ย
เออ อืม
อันนี้ต้องดูว่าปูถ้ามันปรับสภาพได้อ่ะมันก็ไม่เป็นไร นะแต่ถ้ามันปรับสภาพไม่ได้มันก็จะเกิดอาการตายบ้างเครียดบ้างให้เราเห็น
อืม
และน้ำอย่างเงี้ยที่ถามอย่างเงี้ยไม่ใช่อะไรเพราะถ้าเราเปิดอ่ะบางคนยังไม่เลี้ยงอ่ะพอเปิดน้ำตลอดใช่ไหมเราเปิดน้ำไปเรื่อยๆตลอดเนี่ยหนึ่งเราจะเจอปัญหาเอ๊ะปูผสมพันธุ์มันผสมแต่ทำไมเราไม่เจอปูท้องปูไข่ ไม่เจอปูท้องไม่เจอปูไข่เพราะอะไรเนี่ยเวลามันนั่นเสร็จมันเปียกแล้วมันจะชื้น พอชื้นแล้วมันเย็นมาปั๊บนานๆเข้ามันสลัดไข่ทิ้ง มันก็ไม่เจอปูไข่
อืม
มันเหมือนกับอารมณ์คือฝนตกตลอดทั้งวันอ่ะ
อืมอันนี้ก็เปิดเป็นพัก
อืม
อันนี้คือให้เข้าใจว่าถ้าเราถ่ายน้ำนะถ้าเราถ่ายน้ำเสร็จอ่ะเราก็เปิด ทีนี้ที่ผมเปิดเนี่ยในที่ใช้เทคนิคที่เราเปิดอ่ะเปิดก็คือตอนที่เราจะเติมน้ำเข้าไปอย่างเงี้ย มันจะมีระยะเวลาคือแค่น้ำเต็มตอนเราที่เราเปิดก็คือเราเปิดผ่านสปริงเกอร์เข้าไปแค่น้ำเต็มพุน้ำระดับนี้ปกติพอเติมน้ำเต็มระดับนี้ปกตินั่นคือหยุด
อืม อืมอืม อืมอืม
แล้วถัดจากนั้นไปเราประมาณ2วัน3วันถ่ายน้ำถูกไหมฝนมันจะหยุดเว้นช่วงไปประมาณ3วันฝนจะตกทีหนึ่งประมาณ3วันฝนจะตกทีหนึ่ง
ค่อยเปิด อืมอืม
เห็นไหม น้ำที่เราถ่ายอย่างเงี้ยมันก็เหมือนอาการเหมือนจำลองเหมือนน้ำลงอ่ะ
อืมอืม
เหมือนน้ำลง
แห้ง
น้ำแห้งเราก็ล้างอะไรปกตินี่แหละล้างขี้อะไรปกติแต่พอเวลาน้ำมันขึ้นมาก็คือขึ้นมาจากฝนมันตกอ่ะ
อืมอืมอืม 3 วัน
ปูที่มันอยู่ข้างในอย่างเงี้ยมันก็เหมือนกับ เนี่ยน้ำฝนพรำมาถูกไหมแล้วเนี่ยเวลาถ้ามันยืนโก่งๆเนี่ยน้ำก็จะท่วมขาขึ้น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 มาอย่างเงี้ยนะนี่คืออารมณ์มันประมาณอย่างนี้
อืมอืม ก็ถ้าไอ้นี้ก็คือเปิดตอน ล้าง
ตอนเติมน้ำ
ตอนเติมน้ำอย่างเดียวแล้วก็ปล่อยเลย3 วัน
ใช่แต่ถ้าอากาศร้อนๆอย่างเงี้ยถ้าเรามีแดดมีร้อนๆเนี่ยเราเปิดเล่นอย่างเงี้ยได้แต่โดยตามปกติ
3 วันนะ แต่ไม่ต้องนาน
เปิดอย่างเงี้ยมาเนี่ยปูเนี่ยมันจะวิ่งออกมาแล้วให้เราเห็น
อืมอืม
เพราะว่าถ้าเกิดเราเดินวนไม่ได้เนี่ยเรามาล็อกอันนี้เราจะติด